โอ้โดนครับผมโดนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวโดนครับผมโดนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดครับ ครับผมก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆ นักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกันกับน้าสาร fishing หนึ่งทริปนะครับผมวันนี้พามาตามหา กระสูบนะ ที่ฝายวังยางนะครับผม ห่างหายมากเลยนะครับงานกระสูบช่วงนี้นะไม่ค่อยมีผลงานเลยนะมันก็หาตัวยากด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะมานะ มาก็ ไม่ค่อยได้ตัวนะครับ 2-3 วันก่อนเมื่อวันหยุดก็มานะแต่ไม่ได้ตัว ก็น้ำเยอะครับเนี่ยเต็มฝายเลย ฝายแตกก็ยังไม่ได้เอาหินลงนะครับผมข้างล่างนี้น้ำเนี่ยโคตรโหดเลยคือตกลงไปเรียบร้อยแน่นอนนะอันตรายครับ โอเคเดี๋ยวติดตามชมกันเดี๋ยวไปลองกดดูครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะวันนี้อุปกรณ์ก็ชุดเดิมนะครับผมคันสตรีมนะรอกเบอร์ 1000นะครับผม สาย 0.8 นะยี่ห้ออะไรก็คลิกตรงชื่อคลิปลงไปนะครับผมแล้วจะเห็นรายละเอียดนะ ไม่อยากเอ่ยชื่อบ่อยนะครับผมไม่ใช่สปอนเซอร์นะ
Okay.
ส่วนเหยื่อก็ของตายอยู่แล้วนะครับผมนชาติลัวนะ วันนี้ลองสีดำดูมั้ง ขนาด 4.5 เซนนะครับผม ก็สั่งซื้อได้ที่นชาตินะครับ จะมีตัวหรือเปล่านะเห็นเขาโดนปลาดงปลาแดงกันนะ เปลี่ยนสีหน่อยครับ ให้มันตัดกับน้ำสักหน่อยนะ มันจะมองเห็นง่ายขึ้นนะ โอ้โดนครับผมโดนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีไซส์ด้วยครับมีไซส์ โอ้โหไปอย่างเดียวเลย ตึงครับตึงตึงตึงตัวนี้ ขอให้เดินตามหน่อยครับ โอ้ย ตึงมือเลยครับตัวนี้ น่าจะมีไซส์อยู่นะ โอ้โห ไม่ยอมครับไม่ยอมเลยนะ ไม่เติมเบรกนะครับ เดี๋ยวหลุดนะ น่าเป็นห่วงครับ single hook ด้วยนะ ไม่ยอมขึ้นเลยด้วย ตีสีดำอยู่ตั้งนานมันมองไม่เห็นครับ พอเปลี่ยนสีเขียวกัดเลยนะ
Okay.
โอ้โหตึงแบบนี้ไม่โดนมานานแล้วนะครับเนี่ยอุ้ย อย่านะ โอ้โหไซส์สวยครับไซส์สวยเห็นตัวแล้ว ก็ได้ไซส์อยู่ครับผม น่าจะดันโลอยู่นะตัวนี้ โอ้โหไม่ยอมเลยครับ ไม่ยอมจริง มา โอ้โหไซส์โลครับไซส์โล โลแน่นอนนะตัวนี้ โอ้โห ลึกเลยครับ ไซส์นี้เรียกบอสได้ไหมครับ โลแน่นอนครับตัวนี้ โลกว่าด้วยนะ ฝ่ามือครับฝ่ามือเล็กไปเลยนะ นี่ครับผมกัดชาติรัวนะสีเขียวนะผมมินนาวชาติรัว สุดยอดรอดแห้วครับผมวันนี้ โอ้ดูตัวครับ สุดยอดครับผม เก็บไว้ก่อนนะครับจะปล่อยไม่ปล่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ โอเคเดี๋ยวตามต่อครับยอดครับ ดูน้ำโหดขนาดนี้ปลาที่ไหนจะขึ้นไปได้ครับ แตกกว้างมากนะแล้วก็น้ำแรงมากด้วยนะครับ คือถ้าตกลงไปเนี่ยไม่ต้องสืบเลยนะ หาไม่เจอแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวไปลุยต่อครับเพื่อจะโดนอีกสักตัวนะ เฮียแล้วติดข่ายเฉยเลย อ๋อเมื่อวานไม่เห็นมีวะ สรุปแล้วก็ไม่เจอเลยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปเล่นบนสันฝายแล้วก็ไปลองที่หน้าประตูน้ำทางกลับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สรุปตัวนี้เดี๋ยวขอเก็บไปทำอาหารแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ลิ้มรสมานานแล้วนะ ไซส์ใหญ่เลยด้วยนะ เห็นไหมครับ ใหญ่มากนะ น่าจะโลขีดประมาณนี้นะครับผม
Okay.
เราไปดูข้างบนกันต่อครับว่าจะเผื่อจะเจอตัวอีกนะ โอเคครับวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผม เราย้ายข้ามมาเล่นฝั่งนี้บ้างนะฝั่งบ้านใหม่นะครับ ก็ที่ฝ่ายบางยางเหมือนเดิมนะ ฝั่งนู้นเล่นยากมากครับ แล้วก็ถ่ายด้วยมีข่ายด้วยนะ เสียเหยื่อไปตัวหนึ่ง ข้ามมาลองฝั่งนี้มาครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครมาแล้วนะ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีตัวนะครับผม เราก็จะมาช่วงที่เขาไม่มีใครมานี่แหละ โคตรน่าโดนเลยนะจุดแบบนี้ อ้าวโดนครับผมโดนแล้ว โอ้เอ้าหลุดโอ้ มันหลุดใกล้ๆนี่ครับผม โอ้เหยื่อเด้งเลย โอ้เสียดายครับ นี่มันหลุดตรงนี้เอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดครับ อุ้ยมันกัดคันครับผมเมื่อกี้ เฮ้ยมันกัดโดนคันครับกัดไม่โดนเหยื่อนะ เอออย่างนี้ก็ได้ด้วยเว้ย <laughs> มันกัดปลายคันครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ตามหามา2 วันนะก็อย่างที่เห็นนะครับผม วันแรกก็ได้ไซส์สวยไปตัวหนึ่งนะโลนิดๆนะครับวันนี้ก็ พลาดไป2ตัวครับน่าเสียดายมากเลยนะตัวแรกก็หลุดตัวที่2นี่เขี่ยๆแล้วกัดโดดปลายคันนะ <laughs> งงเลยครับ ก็สุดความสามารถแล้วครับผม หาตัวยากจริงๆนะช่วงนี้ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม